คุณแม่ที่กำลังตั้งท้องนะคะ ที่เชื่อว่าทุกคนแหละนะคะ คงต้องอยากให้ลูกในท้องของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยผิวขาวสวยเนียนนะคะ วันนี้นะคะ Mommyteetalk ค่ะจะมีคลิปดีๆนะคะ มาแชร์ว่ากินอาหารแบบไหนที่จะทำให้ลูกผิวขาวสวยเนียนนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังกันค่ะอย่าลืมค่ะ ถ้าอยากรู้ทุกข่าวสารทุกคลิปดีๆ ที่ทีลงนะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งเลยนะคะ กดทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้รับทุกข่าวสารใหม่ล่าสุดที่ทีลงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับ Mommyteetalk นะคะ เจอทีนะก็หน้าคุณแม่หน้าคุณผู้หญิงลอยมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกเรื่องราวที่ทีมาแชร์ก็เกี่ยวกับ2เรื่องนี้แน่นอนนะคะ วันนี้เราพูดกันเกริ่นไปตอนแรกว่าเฮ้ยทำยังไงใหญ่ลูกผิวสวยผิวเนียนนั่นนู่นนี่ค่ะเอาจริงๆนะคะ เรื่องแบบนี้ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากกรรมพันธุ์นะ เราต้องยอมรับในจุดนี้เกิดจากกรรมพันธุ์นะคะ แต่ว่านอกจากกรรมพันธุ์แล้วส่วนหนึ่งก็เกิดจากอาหารการกินที่คุณแม่อย่างเราเนี่ยรับประทานเข้าไปนะคะอะไรที่ดีก็ควรคัดสรรให้ลูกนะคะ ทีนี้เราอยากให้ลูกเราผิวดีๆเราจะกินอะไรกันดี จะรอช้าทำไมไปฟังกันค่ะ สำหรับผลไม้นะคะที่เขาการันตีว่าโอ้โหทานแล้วลูกจะผิวสวยนะคะ นั่นก็คือมะพร้าวนะคะ อาหารชนิดแรกเลยนะคะมะพร้าวเนี่ยเป็นราชาแห่งอาหารที่มีสรรพคุณเหลือล้นเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน รักษาอาการท้องร่วง รักษาสมดุลน้ำในร่างกาย และบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกที่เกิดบ่อยระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ที่สำคัญนะคะ น้ำมะพร้าวเนี่ยมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ทำหน้าที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินนะคะทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น แถมมีฤทธิ์ขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าได้ดื่มเป็นประจำรับรองว่าผิวพรรณจะผ่องใสทั้งคุณแม่และคุณลูกแน่นอนค่ะ โห ข้อนี้คือที่เห็นบางคนนะแบบกินเป็นจริงเป็นจังมาก คือกินทุกวันทุกวันเพื่ออยากให้ลูกผิวสวยนะคะ เพราะว่าแน่นอนอ่ะเราทุกคนต้องอยากได้ อะไรดีๆให้กับลูกนะคะ แต่ที่จะแนะนำหนึ่งว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปกินอย่างเดียวซ้ำอยู่อย่างนั้นนะคะ ผลไม้อย่างอื่นก็สามารถทำให้ผิวสวยได้เหมือนกันนะคะเอาไปฟังกันต่อเลยค่ะ สำหรับผลไม้ตัวต่อไปนะคะที่ทำให้ลูกเราผิวสวยนะคะก็คือผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ ผลไม้รสเปรี้ยวนี้นะคะมีกรดซิตริกสูงนะคะ ซึ่งผลไม้พวกนี้เช่นส้มสับปะรดและมะเฟืองนะคะมันจะอุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโต ให้ลูกน้อยในครรภ์สมบูรณ์แข็งแรง ทั้งยังมีกรด ASA นะคะที่ช่วยบำรุงให้ลูกน้อยเกิดมาผิวขาวปิ๊งเนียนใสแถมยังช่วยแก้ปัญหาสิวลดรอยแดงของคุณแม่ได้อีกด้วยนะคะอาหารข้อต่อไปค่ะ อาหารข้อที่3นะคะ ที่แนะนำเลยถ้าอยากให้ลูกผิวสวย นั่นก็คือไข่ไก่และธัญพืชค่ะ เพราะว่าโปรตีนนะคะที่จำเป็นในไข่ไก่และอาหารจำพวกถั่วหรือธัญพืชอย่างข้าวโอ๊ตอัลมอนด์และเมล็ดฟักทอง จะทำหน้าที่รวมกับเคราติน มีส่วนช่วยปกป้องและซ่อมแซมส่วนผิวประสาทเนื้อเยื่อต่างๆเข้าด้วยกัน ทั้งยังต่อสู้กับแบคทีเรียร้ายที่จะมาทำลายให้ผิวเสียได้เรียกว่าถ้าอยากให้ลูกน้อยเกิดมามีผิวที่แข็งแรงพร้อมรับสภาพอากาศเมืองไทยที่ร้อนระอุแล้วก็แม่ท้องควรหาโปรตีนสูงมาติดตู้เย็นกันไว้เลยนะคะ และอาหารที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้ลูกผิวสวยได้คือเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลานี่นะคะ นอกจากจะเป็นอาหารที่แคลอรี่ต่ำสำหรับคุณแม่ที่รักษาหุ่นแล้ว ยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีประโยชน์ต่อการบำรุงผิวพรรณกินแล้วช่วยเสริมสร้างให้ผิวของลูกน้อยเปล่งปลั่งสุขภาพดี แถมมีแพ็กเกจวิตามินดี วิตามิน A และวิตามิน E มาผนึกกำลังป้องกันการเกิดสิวได้อีกด้วยสำหรับปลาที่มีอาหารพวกปลาแซลมอน ซาดีน กระพงขาว จาระเม็ด และอินทรีค่ะ โอ้โห อาหารที่ทีพูดมานี่เยอะแยะมาก แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกค่ะที่จะทำให้ลูกของเราผิวสวยค่ะ สำหรับอาหารตัวต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือขมิ้นค่ะ ขมิ้นเนี่ยเป็นสมุนไพรคู่คนไทยที่มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้อง อาเจียนวิงเวียนศีรษะ และช่วยขับน้ำนมคุณแม่หลังคลอดนะคะ ทั้งยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินที่จำเป็นต่อการบำรุงผิวพรรณมากมาย เรียกว่ากินแล้วสุขภาพดีทั้งภายนอกภายในสำหรับคุณแม่ที่ไม่ถนัดกินขมิ้นสดนะคะ ก็ลองหาซื้อขมิ้นผงที่สามารถนำมาชงสำเร็จกินก็ได้ค่ะ อาหารต่อไปนะคะที่โอ้ผิวสวยเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือองุ่นค่ะ องุ่นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ช่วยเสริมสร้างให้ลูกน้อยในครรภ์มีพัฒนาการที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายผิวพรรณนะคะบำรุงสมองบำรุงการไหลเวียนของเลือดรวมถึงกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้คลอดออกมาแล้วขาวปิ้งแถมเซลล์ผิวยังแข็งแรงเหมือนกับมีภูมิคุ้มกันต่อต้านมลภาวะภายนอกอย่างแสงแดดหรือฝุ่นควันได้อีกด้วยค่ะ ค่ะมาถึงอาหารข้อสุดท้ายแล้วจริงๆมันยังมีอีกเยอะนะคะซึ่งที่เป็น มีประโยชน์แต่นี่คือเป็นอาหารที่แนะนำสำหรับผิวสวยนะคะนั่นก็คือถั่วเหลืองค่ะอาหารที่ทำมาจากถั่วเหลืองอย่างเช่นพวกเต้าหู้น้ำเต้าหู้และนมถั่วเหลืองนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างไอโฟลาโวนและกรดอะมิโนที่ช่วยขัดเซลล์ผิวให้สว่างกระจ่างใส และยังมีสารอาหารครบถ้วนทั้ง5หมู่นะคะเหมาะสำหรับกระตุ้นการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์มากที่สุดค่ะโอ้โหอาหารมากมายอย่างนี้รู้แบบนี้แล้วรอช้าทำไมคะคุณแม่รีบไปเลือกสารอาหารแบบนี้มาติดตู้เย็นไว้เลยนะคะลูกของเราจะได้ออกมาแล้วจะได้แบบผิวสวยสุขภาพดีนะคะ ค่ะถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่หรือคุณสาวๆนะคะไม่ยากค่ะแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งกดทั้งหมดไว้ด้วยนะคะจะได้อัปเดตทุกคลิปที่ทีลงก่อนใครค่ะ